สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จิพามาเบิ่ง ไปซื้อเครื่องอยู่ฮ้านจีนหรือว่าฮ้าน Asia มา มาเบิ่งกันว่าได้หยังแด่ หนึ่งถุง สองถุง มีสามถุง ซื้อมาในราคา4100 บาทพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าได้หยังแด่ อันนี้แม่นเส้นอัน สิแกะให้เบิ่ง เส้นก๋วยจั๊บญวนหรือว่าเส้นข้าวเปียกพี่น้อง ถุงนึงก็ประมาณ 50-60 บาทนี่แหละ ถุงนึงนี่นะ ประมาณจักกิโล ครึ่งกิโลเด้อ ถุงนึงนี่เด้อ 50 บาท ก็ซื้อมาสามถุงใหญ่ แล้วก็มาม่า มาม่านี่ก็ประมาณ 70 บาทต่อห่อนึงเด้อ 70 บาทต่อห่อนึง ซื้อมาห้าห่อเลยมื้อนี้นะ แล้วก็เส้นหมี่ เส้นหมี่นี่ก็ซื้อมาประมาณจักกี่ถุง สี่ถุง I buy four น่าจะห้าถุงนี่แหละ แต่ว่ามีสี่ถุง แล้วก็ข้าวปุ้น อันนี้เป็นขนมจีนแห้งเด้อพี่น้อง 2 กิโล 2 กิโลนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 400 กว่าบาท 420 430 บาทนี่แหละ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้น หรือว่าร้อน วุ้นเส้นเด้อ อันนี้ก็เป็นขนมจีนแห้งคือเก่า 2 กิโล ราคาก็แล้วแต่เส้นเนาะ เส้นน้อยเส้นกลาง แล้วก็เส้นดำ เส้นอ่าวใหญ่แด่จักหน่อยก็อ่าวแพงแด่ นี่ เส้นหมี่อันนี้มีห้าห่อ อันนี้ก็เส้นข้าวปุ้นแหละ เส้นข้าวปุ้นได้มาจักกิโล This 2 กิโลเนาะ 2 4 6 6 กิโล อันนี้ 2 โลครึ่ง 8 กิโลครึ่งพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดเข็ม เห็ดเข็มนี้ก็สองถุงนี้ก็ 100 อันนี้ <laughs> ซื้อขนมมากินนำ ซื้อมาสองถุง กินไปแล้วถุงนึง เฮีย ถุงที่ 3 อันนี้นะ น้อยไปแท้ น้อยจะ This how much for one?
4 euro.
4 euro. 200 บาทก็ได้ ซีอิ๊วขาวพี่น้องเอ้ย ไปเทื่อใดกะซีอิ๊วขาวกะเห็ดหอม ไปเทื่อใดก็บ่ได้ ไปมื้อนี้ก็เลยซื้อมาไว้เลย 5 แก้ว 5 แก้ว How much for one? Cuánto es for uno? 200?
4 euro.
4 ยูโร ไปคูณเอาเด้อ แก้วนึง 4 ยูโรพี่น้อง แก้วนึง 4 ยูโร คูณ 35 ไปมื้อนี้ก็เลยซื้อมา 5 ขวด เพราะว่าไปเทื่อใดมันก็บ่มี น้ำปลา อีวันเนาะ โอเค น้ำปลานี่กะแก้วนึงกะ 4 ยูโรพี่น้อง นี่ล่ะ หมดค่านี้ในราคา 4100 บาท วุ้นเส้นสองห่อ ไวๆ ห้าห่อ อันนี้ 3 กิโล เอ้ย 3 กิโลบ่แม่นเด้ Es un kilo เนาะ บ่ฮอดกิโลเด้อ 800 กรัมพี่น้อง มีอันนี้ห้าห่อ อันนี้ สอง สี่ หก แปด 8 กิโลครึ่ง หมก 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 หมดเลย ทั้งหมดนี้ประมาณ 4,100 พวกเจ้าว่ามันแพงหรือว่ามันถูก ก็พากันคิดเบิ่งเด้อ แต่ว่าก็ดีที่มันมีให้กินเนาะ ก็ถือว่าดีที่มันมีให้กินแล้วก็มีให้ขาย ถ้าหากว่าบ่มีให้กินให้ขายนี่ก็แฮ่งทรมานเนาะ หิวมาแล้วบ่มีอันกินก็ถือว่าทรมานเด้พี่น้อง ถ้ามันมีให้ขายนี่ก็มีให้ซื้อว่าซั่นซะ มีขายแล้วก็มีให้ซื้อนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้ว อาจจะแพงแด่เล็กๆน้อยๆ กะเฮาก็บ่ได้กินหมดทีเดียวเนาะ มันก็กุ้มหลายเดือนอยู่ว่าซั่นซะ แต่ว่าข้อยนี่มักเส้น มันสิฮอด 3 เดือนบ่นี่นะ อาจจะบ่ฮอดเด้อ ราคานี่เด้อ นี่ล่ะพี่น้อง หมดแล้ว ได้มามื้อนี้ของที่ไปช็อปมา 4,100 บาท ไปแล้วเด้อมื้อนี้นะ เช่นเก่าเช่นเคย เช่นเก่าเช่นเคย ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อ เดี๋ยว <laughs> ได้สครับผิวมา อันนี้แยกเด้อ อันนี้ตกอยู่ประมาณ 200 กว่าบาท ได้อันแบบว่าอันสครับผิวแล้วข้างในมันมีเม็ดเกลือหั้นนะ แต่มันบ่แม่นเม็ดเกลือเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าฮ้องหยัง มันมีอยู่คล้ายๆกับฮ้านวัตสันพี่น้อง ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบาย